ทานไหมลูก อือหือ เป็นเด็กดีนะน้อนวัวนะ ถ้าเป็นเด็กไม่ดีนะ ถอนรากถอนโคนนะบอกเลย ถอนรากออกให้หมด ไม่ต้องอยู่กันละ เดี๋ยว ไปไหนแล้วอะ ถ้วยหาย ถ้วยหายไปไหน ถ้วยหายไปไหน ไปไหนแล้วอะ ถ้วย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่เกม The Sims 4 ของเราอีกแล้วนะคะ ก็เปิดมาทีไรก็คือทุกคนก็จะเห็นว่าน้องวายุนี่นอนอยู่ตลอดเลย ไม่ใช่อะไรนะ คือพลังงานน้องจะหมดแล้วจาก EP ที่แล้ว ใช่ ก็เดี๋ยวเรารอให้น้องเขาตื่นก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะให้น้องเขาไปทำเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวได้เปล่า ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มากำจัดวัชพืชนั่นเอง อันนี้ใคร ผู้ตรวจการแผนปฏิบัติ น่าจะเป็น คนที่มาดูแลสภาพแวดล้อมของละแวกบ้านเรานะ ก็เดี๋ยวให้เขาตรวจไปแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราไปตัดภาพไปตอนที่น้องเขาตื่นเลยดีกว่าค่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราให้น้องเขาตื่นเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้คือบ้านน้องสกปรกมากนะ ขอโทษนะลูกที่ต้องให้ตื่นก่อน หงุดหงิดใช่ไหม หนูต้องมาทำความสะอาดบ้านนะ ดูน้องกระต่ายดิ น้องเกิดมาแล้วอ่ะ เนี่ยวายุไม่ทำความสะอาดบ้านเลยอ่ะเราอ่ะ จะโทษน้องก็ไม่ได้ ต้องโทษคนเล่นด้วย <laughs> ไม่เคยให้น้องทำความสะอาดเลย เดี๋ยวถ้าน้องดูดฝุ่นเสร็จแล้วก็ให้น้องใช้ห้องน้ำ แปรงฟัน แล้วก็อาบน้ำฝักบัว กินข้าวให้เรียบร้อย ในครัวมีพืชผักสวนครัว มีอะไรนะ พืชผัก ไม่ใช่ <laughs> สลัดผักสวนครัว กินข้าวเสร็จแล้วก็จะได้ให้น้องมากำจัดวัชพืชข้างนอก ส่วนตอนนี้น้องวัวของเราก็หิว ดูจากสภาพแล้ว ล่อมาขนาดนี้ หิวแหละ ล่อเค้กออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็ให้น้องเขามาป้อนน้องวัวด้วยนะ ไม่งั้นโดนกินแน่ๆเลย โอ้โห ใช้อะไรก็คือพัง อ่ะ วายุรีบๆเลยลูก มีแต่ของพังแล้วเนี่ย ให้น้องซ่อม ซ่อมเสร็จแล้วก็ล้างเก็บกวาดด้วยเนี่ย ไม่เก็บกวาดอะไรเลย วายุหนูไม่เก็บกวาดอะไรเลย โอ้โห น้ำประเภทไหนเนี่ย กระเด็นออกจากกำแพง มาถึงขนาดนี้เลย ซ่อมแซมให้เสร็จแล้วก็ล้างจานให้เรียบร้อย แล้วก็เช็ด แล้วจากนั้นก็มาตกปลา เอาสักเท่าไหร่ดีอะ ให้ค่าความหิวของน้องเป็นขีดเหลือง ใช่ แล้วเราก็จะพอ แล้วให้น้องเขาซื้อลอตเตอรี่ คุณจอฟฟรี คุณอีกแล้ว ขอถามหน่อย ฉันกับอิลิซาแพนเค้ก แพนว่าจะหาเวลาอยู่ด้วยกันประสาเพื่อนสักแป๊บหนึ่ง คุณว่าดีไหม เพื่อนนะ ใช่ ถ้าเป็นเพื่อนนะ ได้ เอาเลย เมื่อไหร่ค่าความหิวจะเหลืองอะ อ่ะ พูดปุ๊บคือเหลืองปั๊บ พอก่อน พอก่อน วายุ หนูพอก่อนลูก น้องวัว น้อน เอาอีกแล้วนะ หิวอีกแล้วล่ะสิ เมื่อเช้านี่ก็เพิ่งป้อนไป มาป้อนน้อนวัวก่อน มีต้นแอปเปิล เราก็ขายของให้ทั้งหมด ทานไหมลูก เออหือ เป็นเด็กดีนะ น้อนวัวนะ ถ้าเป็นเด็กไม่ดีนะ ถอนรากถอนโคนนะบอกเลย ถอนรากออกให้หมด ไม่ต้องอยู่กันละ รู้สึกว่าใจร้ายจังเลย จะได้ถึงไหมอะทุกคน 38,000 ซิโมเลียน ถึงดิ เออ ว่าไปนั่น น้องวายุแบบเก่งอยู่แล้ว น้องวายุเราอะเก่งอยู่แล้ว ถึงอยู่แล้ว อ่ะ ขายให้หมด ขายให้หมด แต่ข่าวว่าตกปลามานี่นะ ยังไม่ได้ขาย <laughs> ชอบลืมอ่ะ เป็นคนขี้ลืมมากเลย อ่ะ ขายกบก่อน ขายปลาให้หมดด้วย ตกอะไรมาได้ไม่เคยคิดที่จะดูอ่ะ ขายไปก่อน มีอะไรขายก็ขาย เดี๋ยวก่อนวายุ อย่าเพิ่งไปกินข้าว เดี๋ยวก่อน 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 จำได้ว่าทักษะการตกปลาใกล้จะเต็มแล้วนะ ใกล้จะถึงระดับ10แล้ว ก็คือระดับสูงสุด อีกแค่นิดเดียวทุกคน เอาแล้ว นี่ยังไง ความสำเร็จ ทักษะการตกปลาเต็มแล้วอะ พอแล้ววายุ หิวมากเลยสิ <laughs> หิวจนแบบว่าไส้กิ่วแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ ให้น้องไปทานข้าวก่อน สลัดผักสวนครัวเหมือนเดิม แล้วก็ผสมพันธุ์กบให้เรียบร้อย จะว่าไปแล้วก็ถือว่าเร็วอยู่นะ 35,492 ซิโมเลียนเนี่ย แป๊บๆก็จะ 36,000 แล้วอะ ถือว่าเร็ว ถือว่าเร็ว แล้วต่อไปเราทำอะไรดี วาดรูปไหม ต่อไปเราวาดรูปแล้วนะ จะไม่ตกปลาแล้วนะ นี่ฉันเอาอาหารมาให้ เอาเปล่า โอเค ก็น้องก็น่ารักดีนะ ไหนๆหนูก็ยังไม่ง่วงใช่ไหม วาดรูปเลยแล้วกัน ให้น้องวาดรูปเลย ก็ถามว่าจะวาดถึงไหน คงจะตอบว่าวาดไปเรื่อยๆ วาดไปเรื่อยๆจนกว่าค่าพลังงานน้อง ไม่สิ ไม่เอาค่าพลังงาน หรือว่าเอาค่าพลังงาน เอาค่าพลังงานน้องก็ได้ ถ้าค่าพลังงานน้องเป็นสีแดงเมื่อไหร่นะทุกคน ก็คือหยุดการวาดรูป ง่วงแล้วเหรอ ขายให้นักสะสมก่อน เอาทุนคืน ใช่ อันนี้ด้วยเนี่ย เอาทุนคืนเนี่ย ขายไป ผสมพันธุ์กบ อ่ะ เอาใจใส่นม เอาอะไรให้น้องอ่ะ ให้อะไรให้น้องดี เอาอะไรให้น้องดี ของเล่น ของเล่นละกัน เผื่อจะชอบ หรือไม่ก็ หรือว่าพาย น้องเขาชอบพายหรือเปล่า ชอบไหมอ่ะ อุ้ย น้องชอบด้วย เฮ้ย ดีเลย ดีเลย โอเค ดีเลย เพราะว่าถ้าน้องโกรธอ่ะ น้องจะพังทำลายข้าวของในบ้านไง ไม่ชอบเลยอ่ะ หรือไม่น้องก็จะแบบว่าทำโทษเราแบบโดนฟ้าผ่าอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ชอบเวลาน้องโกรธเลย ดีที่น้องชอบ คุณโนมนี่ตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ ตั้งชื่อน้อง น้องเขียว <laughs> ชื่อแต่ละชื่อนะ ชื่อน้องเขียว น้องเขียวให้ เมล็ดพันธุ์พืชมาเยอะๆนะ จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง โอเค ตื่นมาแบบอัตโนมัติเลยนะ น้องเขียวไม่ให้อีกแล้วเหรอ อยากได้อีกอะ ลูบหัวน้องหน่อย เล่นด้วยสักหน่อย เผื่อน้องจะให้ผลผลิต เผื่อนะ เผื่อ อ่ะ ขายไป ขายของให้หมด เอ้ย เราเห็นคุณโนม คุณโนมอีกคน ให้อะไรดีอะคนเนี้ย ของเล่นด้วยเหมือนเดิม ให้ของเล่น เผื่อเขาจะชอบ ดูหน้าจากของคุณโนมแล้วน่าจะชอบของเล่น <chuckles> ใช่หรือเปล่า ผิดนี่ฮานะ ผิดนี่คือช็อตฟิลมากเลยนะ เก็บไป เก็บไป เฮ้ย คุณโนมไปไหน อย่าเพิ่งไป คุณโนม อย่าเพิ่งไป ให้ของเล่นคุณโนมก่อน จะชอบไหมนะ ชอบหรือเปล่าครับของเล่นเนี่ย เอ้ย น้องชอบ คุณโนมเขาชอบ คุณโนมชอบ อ่ะ ตั้งชื่อให้เขา อันนี้คุณโนม คนนี้ชื่ออะไรดี คุณปู่แล้วกัน ปล่อยคุณปู่เขา อันนี้ไป เดี๋ยวเขาก็จะแจกพืชฤดูต่างๆให้กับเรา แล้วน้องเขียวเป็นยังไงบ้าง น้องเขียวให้อะไรมาเพิ่มไหม ไม่มีเลยเหรอ หรือว่าบ้านมันแคบไป ค่าสังคมน้องไม่มีเลยอะ เอ้ย เขาให้มาอีกแล้ว เก็บให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องมาปลูกตอน ก็ตอนนี้แหละ ค่าพลังงานน้องยังดูดี เฮ้ย เป็นอะไรอะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนกับเปลือกหอยที่ไร้ซึ่งอารมณ์ กลัวน้องวัวเหรอ กลัวน้องเหรอ น้องทำอะไรให้อะ อย่าบอกนะ ว่าไปเก็บอันนี้ โอ้โห วายุกลัวพืชมาก อย่าบอกนะว่าไปเก็บเค้กเองอะ น้อนวายุ น้อง วายุลูก หนูไปเก็บเค้กของน้องวัวเหรอ เอ้ย เผลอไม่ได้เลยนะ เราต้องซื้อยานั่นมา ยาที่ทำให้ลดความกลัวได้ ไม่อย่างนั้นน้องคงจะไปดูแลต้นบัวไม่ได้แน่ๆเลย ความกลัวจงหายไป เอามา2อัน เพราะว่ามีความกลัว2ใช่ไหม ให้น้องดื่มก่อน อ่ะ กลัวต้นวัวเนี่ย ลบไปเลย ดื่มให้เรียบร้อย เดี๋ยว ไปไหนแล้วอะ ถ้วยหาย ถ้วยหายไปไหน ถ้วยหายไปไหน ไปไหนแล้วอะ ถ้วย คุณถ้วยหาย คุณถ้วยหายไปไหน ไปอยู่ที่ไหน คุณถ้วย คุณอยู่ที่ไหน คุณถ้วย คุณอยู่ที่ไหน ถ้วยหาย ทุกคนเห็นถ้วยไหม ถ้วยหายไปไหน เดี๋ยว อ๋อ นี่ไง โอ้โห สภาพ อยู่กับน้องวายุนี่เอง โถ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  ก็อยู่กับตัวน้องวายุนี่หว่า เรานี่นะ ให้น้องเขากินไป จานชามนี่ไม่เคยจะได้ล้างหรอก ใช่ ต้องเก็บด้วยนะ เราอะ อันนี้น่าจะชิ้นสุดท้ายแล้วแหละ ที่น้องเขียวเอาให้ แล้วก็ดูของคุณปู่ คุณปู่ก็อันสุดท้ายแล้วเหมือนกัน ในเมื่อจบภารกิจแล้วใช่ไหม เราจะทำการขายทุกอย่างออก ขอบคุณที่มา เพราะคุณมาทีไรเราก็ได้เงินอยู่ดี โอ้ 310 ซิโมเลียน มันมืดเนาะ ทุกคนว่าไหม ว่ามันมืดอะ คิดเหมือนกันใช่ไหม เราควรที่จะติดไฟข้างนอก ติดไฟอะไรดี ติดอันนี้ไปก่อนแล้วกัน น้องวายุคือคุยกับพืชแล้ว ต่อไปก็คือให้น้องเขาเปิดพืชฤดูหนาวว่าจะได้อะไรมาบ้าง เปิดไปให้หมดแหละ มีอะไรให้เปิดให้หมด โอเค และนี่ก็คือสิ่งที่น้องได้มานะ มีต้นสตรอเบอรี่3 ก็ปลูก ใช่ เราจะปลูกให้หมด ต้นสตรอเบอรี่ ต้นดอกไม้ ดอกไม้อะไรเนี่ย ทิวลิป ปลูก มี3ต้น อันนี้คืออะไรครับ บีโกเนีย บีโกเนียนี่เรายังไม่มีใช่ไหม หรือว่ามีแล้ว เบญจมาศ ปักษาสวรรค์ ดอกลิลลี่ ไม่มี ไม่มีบีโกเนีย เฮ้ย มีต้นกล้วยด้วยอะ ต้นกล้วยปลูกไหนดี รู้สึกว่าบ้านเรานี่จะเต็มไปด้วยสวนแล้วนะ ปลูกแบบว่าไม่เป็นที่เป็นทางเลยอะ ทุกคนว่าไหม <chuckles> คิดจะวางตรงไหนวาง เดี๋ยวค่อยมาจัดใหม่แล้วกัน มีแครอท น้องแครอทด้วย น้องแครอทเอาไว้ข้างหลังแล้วกัน เอาไว้ไปก่อน อันนี้คืออะไรครับ หัวหอม อ่ะ ปลูก อันนี้คืออะไร หยาดหิมะ เอาให้หมด มีอะไรเอาให้หมด อันนี้อะไร โครัส เอ้ย โครัส โครัสบ้าเลย โคคัส <chuckles> โอเค อ่านผิดต้องขออภัย กุหลาบคริสต์มาส อันนี้คือต้นอะไร ลูกแพร ปลูกไป แล้วนี่ล่ะ ผักโขม ปลูกให้หมดเลย แล้วจากนั้นเราก็จะให้น้องมาปลูกให้หมดเลย ปลูกไม่ได้เหรอ เอาจริงดิ เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่กินดิ อย่าบอกนะ <chuckles> หนาวเกินไปปลูกไม่ได้ จบแล้ว จบแล้ว แล้วกว่าจะพ้นฤดูหนาวนะทุกคน ปลูกไม่ได้จริงอ่ะ โอ้โห เก็บเข้าที่ เก็บเข้าที่เลย มีอะไรที่มันเร็วกว่านี้ไหม นอกจากว่าลากเข้าไปเนี่ย แป๊บๆก็เช้าแล้วอะ เสียดายจังเลยอะ ไม่ได้ปลูกเลย ทำไมต้องมาหน้าหนาวตอนนี้ด้วยนะ โอเค เก็บหมดแล้ว เก็บหมดแล้ว ใช่ไหม ใช่ ใช่แหละ เก็บหมดแล้ว ก็คือวาดรูปใช่ไหมวายุ หนูนี่เผลอไม่ได้เลยนะ อ่ะ ให้น้องวาดรูปไปก่อน เดี๋ยวหนูวาดรูปเสร็จตรงนั้นแล้วก็มาทำการขายผลผลิตให้เรียบร้อย แล้วก็มาวาดรูปต่อสิ น้อนวัว หนู เมื่อกี้หนูทำไว้เจ็บแสบมากนะ ถ้ามีรอบครั้งต่อไปนี่จะถอนรากถอนโคนจริงๆแล้วนะ แสงแดดมันก็อันนี้นะ ไม่น่าจะหนาวเกินไปนะทุกคน เดี๋ยวลองวางใหม่สิ ต้องปลูกได้สิ ปลูกได้ไหม เนี่ยปลูกได้ เอาวางใหม่ แล้วเราจะเก็บไปทำไมเนี่ย <laughs> เออ เราจะเก็บเข้าช่องเก็บของเราทำไมอะ เออ นั่นน่ะสิ ในเมื่อเดี๋ยวเราก็เอาออกมาปลูก เดี๋ยวเราจะทำการสร้างสวนดีๆนะทุกคน เพราะว่าต้องแยกแล้วแหละว่าตรงนี้เป็นแบบผลไม้ ตรงนี้เป็นดอกไม้ แล้วก็อันนี้เป็นผักนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยดูสิ อันนี้คือวางมั่วซั่วไปหมดเลย โอเค ปลูกให้เรียบร้อยลูก แล้วก็ผสมพันธุ์กบอีกครั้งหนึ่ง รวยเพราะกบ จะรวยเพราะกบแล้วเนี่ย นี่วายุ อีวา ชวนฉันออกเดท ฉันควรตอบตกลงไหม อีวาชวนออกเดทเหรอ เอาเลย ลุย ลุยเลย เอาเลย เอาเต็มที่ เต็มที่ไปเลย ไม่ต้องมาปรึกษาหรอก เพราะเราโสดไง <laughs> อิจฉาคนมีคู่ไหมล่ะ อ่ะ ให้น้องปลูกไป ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำต้นไม้หน่อยนึง คุณคิม โอ๊ย สัปดาห์นี้ยุ่งชะมัด อยากได้คนมาช่วยกิจธุระจังเลย หมายถึงให้ผมไปช่วยเหรอ คุณคือใครก่อน เรารู้จักกันด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยว คุณคิมคือคนไหนอะ จาก EP ที่ผ่านๆมา จำไม่เคยจะได้เลย โอ้โห ฝุ่น ทำไมฝุ่นขึ้นมาเร็วจังเลยล่ะ เพิ่งทำความสะอาดบ้านไปเองนะ อ่ะ ขึ้นมาอีกแล้วเหรอ อันนี้คือวาดรูปเสร็จแล้วใช่ไหม ขายให้นักสะสมเนี่ย ทุกคนเห็นไหม ก็คือถ้าทักษะของน้องเนี่ย เริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมทุกคน การขายรูปภาพเนี่ย ก็จะยิ่งได้เงินเยอะมากยิ่งขึ้น เพิ่งปลูกเองนะ โตแล้วเหรอ ออกฤดูไหนเนี่ย ฤดูใบไม้ร่วง อ่ะ ก็ฤดูนี้นี่หว่า ปลูกเสร็จแล้ว แล้วก็เก็บกวาด เก็บกวาดเสร็จแล้วก็ขาย มีอีกรูปหนึ่ง อันนี้หนูก็ขาย แล้วก็ป้อนน้องวัวด้วย น้องวายุคือแบบไม่ไหวแล้วนะ จะไม่ไหวแล้ว คุณจอฟฟรี ฉันกำลังจะออกไปเทศกาลเครื่องเทศไปลองชิมเฝอน่ะ อยากไปด้วยกันไหม ค่าพลังงานแดงแป๊ดเลย <laughs> แต่เพื่อนชวนก็ไปก็ได้ โอเค ถึงงานสักที น้องง่วงมากเลย เดี๋ยวเราชิมเฝอเสร็จแล้วก็ให้น้องไปนอนละกัน สั่งอาหารก่อนไหนเฝออะ เฝอไหน นี่ไง 12 ซิมโบเลียน เพิ่งได้เงินมาก็คือจ่ายอีกแล้ว อ่ะ รีบกินเลยลูก ขอเฝอหน่อยครับ โอเค พ่อค้าเขาเอามาให้ละ ไปลูก ทานข้าวกันดีกว่า ใช้ตะเกียบครั้งแรก ใช่หรือเปล่า เฮ้ย เผ็ดเหรอ <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อย นอนเลยแล้วกัน นอนที่ไหนดี ตรงนี้น่าจะใกล้สุด อ่ะ งีบ เฮ้ย เอ้ย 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 เฮ้ย มันเก็บได้นี่ เก็บเกี่ยวทั้งหมด แล้วเราจะไปปลูกที่บ้านกัน อ่ะ ให้น้องนอนพักสักแป๊บหนึ่ง อย่างน้อยก็ได้พักค่าพลังงานที่จะไปต่อยอดตอนกลับบ้าน ตื่นนอนได้แล้วลูก แล้วก็ไปเก็บให้เรียบร้อย แล้วค่อยไปนอนต่อ เก็บหมดแล้ว เก็บหมดแล้วก็ไปนอน นอนที่นี่แหละ มาห้องคาราโอเกะ ห้องร้องเพลง หมดแล้วนี่ เวลาหมดแล้วนี่ ใช่ไหม ไม่หมดอีกเหรอ งานเทศกาลยังไม่จบอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย แต่ร้านก็ปิดหมดแล้วนะ เออ หมดแล้ว แต่ว่าไม่หมด หมดแล้วเนี่ย อ่ะ เอาแค่นี้แหละ อ่ะ กลับบ้านเลย ไม่ไหวละ น้องวายุคือไม่ไหว โห กลับมาถึงบ้านก็คือหนาว หนาวมากๆ แล้วเมื่อกี้เก็บอะไรมาได้ มีอะไรที่เก็บมาได้ เยอะเลยครับ อันนี้คืออะไร ใบเศษ ใบเศษเหมือนจะมีแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย นี่ไง ใบเศษมีแล้ว เราจะไม่ทำการปลูกแล้ว พอ อันนี้คืออะไร ใบโหระพา โหระพายังไม่มี ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่มีจริงๆด้วย ปลูกไว้ มะเขือเทศ ไม่มี เอ้ย ต้นวัวอีกแล้วเหรอ ไอตัวเก่านี่ยังแบบว่าไม่ให้ผลผลิตเลยนะ อ่ะ พืชต้นวัว ไหนๆก็มาละ ปลูกก็ได้อะ มีองุ่นด้วย ปลูก แก้วมังกร ปลูก มีแค่2ก็จะปลูก เห็ดเรามีแล้วไม่ต้องปลูกอีกละ ให้น้องมานอนก่อน เรากดปลูกไม่ได้นะ เพราะว่าอากาศเย็นนะตอนนี้ ตอนนี้อากาศเย็น ปลูกไม่ได้ เดี๋ยวให้น้องเขาพักผ่อนก่อน อากาศหนาวจัดเลยวันเนี้ย หนาวจัดจนปลูกพืชไม่ได้เลย หิมะตกแล้วอะ ปลูกไม่ได้จริงๆด้วยอะ อากาศมันเย็นอะ อ่ะ ใช้ห้องน้ำ แปรงฟัน แล้วก็อาบน้ำฝักบัว เอาจริงดิ ปลูกไม่ได้แล้วหรอ เดี๋ยวเราจะทำการจัดสวนใหม่นะทุกคน เฮ้ย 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 วายุ วายุ วายุหนูจะตุยไม่ได้ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนตรงไหนอะ เครื่องแต่งกาย เปลี่ยนชุด แล้วทำไมหนูไม่ใส่เสื้อกันหนาวออกบ้านล่ะลูก ไม่ใส่ชุดฤดูหนาวออกจากบ้าน เกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบตุย ปลูกพืชได้ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ป้อนน้องวัวเลยใช่ป่ะ แล้วก็ให้น้องกินข้าว ป้อนเสร็จแล้วให้น้องกินข้าว โอเค ก็เราก็ทำการแยก เขาเรียกว่าอะไรอะ แยกพันธุ์พืชไว้เรียบร้อย โซนนี้นะทุกคน เราจะเอาเป็นโซนแปลงผัก โซนผักของเรา ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนของดอกไม้ ส่วนที่ว่างๆนี่คือเดี๋ยวค่อยเอามาต่อเติม อันนี้จะเป็นโซนผลไม้นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพืชต้นวัว เดี๋ยวนะ คุณอากาธา สวัสดีเพื่อน เราอยากให้คุณกลับมาเยือนเราอีกครั้งที่ Henford on Bagley เราไม่ละขอบคุณ ครั้งนี้ขอปฏิเสธนะ ขอโทษนะครับ ไปไม่ได้จริงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะทำการหยุดการเล่นเกม The Sims 4 ไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเราค่อยมาต่อกันใน EP หน้านะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องวายุด้วยนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง NButter กันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ